อผมได้ไหมครับเหตุการณ์เดือนเมษาที่แล้วเนี่ยที่ล้อมกรอบตีรถที่กระทรวงมหาดไทย,ยแดงแท้หรือแดงเทียมแกนนาของท่านที่อยู่บนเวทีวันนี้ก็ยืนอยู่ข้างนอกคัอวกระทรวงมหาดไทยนั่นแหละครับบัญชาการไม่แม้แต่ห้ามปรามเลยนะครับในขณะที่กําลังเกิดขึ้นถ้าเป็นแดงเทียมก็ต้องบอกสิครับว่าหยุดนี่ไม่ใช่แนวทางของคนเสื้อแดงไม่มีสักคำครับ มีแต่ระดมคนเข้ามามากขึ้นมากขึ้นการสั่งการของผมในฐานะนายกรัฐมนตรีกับผู้นำเหล่าทัพกับฝ่ายนโยบายทุกครั้งให้ความสำคัญสูงสุดกับชีวิตของคนครับแต่สิ่งที่ผมถูกกระทำมาปีกว่าๆสิครับสะท้อนให้เห็นว่าท่านคำานึงถึงสิทธิเสรีภาพจริงหรือไม่แกนนำของท่านบางคนประกาศเอาชีวิตพวกผมนะครับ เรื่องการทุบรถที่กระทรวงมหาดไทยถ้าลองไปดูข่าวย้อนหลังเนี่ยนะครับการรายงานข่าวว่าตัวท่านไม่ได้อยู่หรือแม้กระทั่งการเปิดประตูหรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะนะครับแม้แต่กระทั่งที่เป็นจุดที่น่าสนใจมากพวกผมนี่ถูกดําเนินคดีทุกจังหวัดนะครับที่เป็นคนเส้อแดงที่ไปโดนและทุกคดีมีคดีกรณีทุบรถเท่านั้นที่มีผู้ต้องหา20คนกว่า20คนนะ ที่ยังไม่มีการมอบตัวและยังจับกลุมไม่ได้แต่ผมก็ต้องต่อต่อสู้ท่านก็บยืนยันแต่ข่าวรายงานเวลานั้นและภาพการส่งของหรือแม้กระทั่งการให้ปากคําต่อคณะกรรมการสอบสวนระหว่างคนที่นั่งอยู่ในรถกับรองนายกสุเทพก็ยังให้การขัดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีขัดกันมีมีครับลองไปดูนะฮะ คือท่านไปไปดูเลยผมนี่ติดตามเรื่องแบบนี้ผมไม่มาพูดประเภทใส่้ายกับคนโดยที่ไม่มีมูลความจริงถ้าเราไปดูผลการสอบสวนและการให้ปากคำเถอะศาลก็ประทับรับฟ้องแล้วนะครับก็ต้องต่อสู้กันนะครับแต่ว่าผมต้องยืนยันว่าผมอยู่ในรถที่กระทรวงมหาดไทยรูปก็มีแต่รผมคิดว่าเร่างที่ออกมาแสดงมันเหมือนจะมีคนล้ำออกมานอกกระจกนผมผมคิดว่า <น>ผม,ผมว่าประเด็นน,นี้ทำคันายกพิลครับผมว่าอันนี้สําคัญนะครับทาสารเพราะว่าอันนี้คือหัวใจเลยครับผมไม่ทราบเรื่องคดีเป็นถึงไหนเพราะว่าผมแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีอืประเด็นมีอยู่ว่าผมอยู่ในรถแน่นอนถึงผมไม่อยู่ในรถถามว่าทําไมแกนาเสื้อแดงบนเวทีไม่ห้ามปรามคนที่กระทําการ นี่คือหัวใจต่างหากที่ผมกําลังจะบอกว่าแล้วผมจะรู้ได้อย่างไรว่าเวลาคุณบอกว่าตกลงเราจะสงบเรียบร้อยใครไปทําอะไรเป็นแดงเทียมเนี่ยผมบอกว่าถ้าเป็นผมนะครับถ้าเป็นผมเป็นคนเสื้อแดงตัวจริงอยู่บนเวทีนอกกระทรวงมาหาดไทยตรงนั้นผมจะต้องบอกเลยว่าพี่น้องที่อยู่ตรงนั้นหยุดการกระทําครับท่านจียังจําได้ใช่ไหมครับคืออย่างนี้เมื่อกีจ้จตุพรเขาพูดบอกภาพข่าวมีขอดูหน่อยได้ไหมเออ เขาบอกดูในข่าวสิครับอ่านดูหน่อยได้ไหมสนองเขาหน่อยได้ไหมอ้าวได้ถ้างั้นเราไปดูภาพข่าวว่าของจริงนั้นนะพระจุฬาภรณ์เขาบอกไงข่าวมีครับดูข่าวเออประหยัดสิ่งที่เราจะพูดด้วยซ้ำนะดูจากภาพข่าวเลยข่าวเชิญครับตอนนี้เนี่ยพลวิชิตเวชาชีวะตับคณะรัฐมนตรีจะมีการแถลงข่าวประกาศภาพว่าจะประกาศภาจะกำหนดฉุกเฉินที่นี่ ที่ทำเลียนแหนี้ตอนนี้จะมีการแถลงข่าวที่กระทรวงมหาดไทยเราจาเป็นที่จะต้องไม่ให้มีการแถลงข่าวกว่อนพี่น้องเราจะเป็นที่ต้องไปตัดขวางไม่มีการแถลงข่าวพี่น้องครับใครจะไปมหาไทยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หนะ้าพลาลูกจงมา,าที่สามาหนึ่งนะครับไปรถดต่อที่นั่นนะครับนะครับเดี๋ยวผมพาไป นะครับไปเหมือนเดิมไปที่เราไปสปชเหมือนนะครับไปครับคือวันนี้ถ้าเขาประกาศได้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าเขาก็จะต้องสลายเราวันนี้นะครับดังนั้นเราต้องไปประกาศเราต้องเข้าไปที่มหาไทยแล้วไม่ให้มีการแถลงข่าวเด็ดครับเราไปครับเชิญครับผมไม่มีเวลาแล้วเชิญนะครับไปเลย but they come right ম <laughs> ผมต้องไปล็อกที่ทับทิมล็อกไปตายกันไปแล้ครับผมต้องไปล็อกที่อะไรั้งหมดเลยผมไปล็อกผมล็อกเพี่อจะบอกชาวบ้านที่ว่าคุณเอาอะไรตบกนกกันดีไหมแล้วตัวกร์ตูนตัวนี้จะเป็นอะไรกับใครทุกทีก็ลงมาตรงภาพข่าว ภาพข่าวพิจาชี้ให้ดูจุดๆเป็นจุดๆนะครับจุดแรกแกนนำหนึ่งคนบอกว่าไปขัดขวางการถแถลงไม่ให้มีการถแถลงคุณสุพรนะะ์ัารวงไปกันเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปอ่าเพราะฉะนั้นจะเป็นแดงเทียมได้ไหม,มนะต่อไปอีกคนหนึ่งครับนะบอกว่าต้องไล่ล่าอภิสิทธิ์ให้ได้มิพูแถลงเป็นคนพูดอ่า ส่วนอีกคนหนึ่งบอกว่าไปตาพิสิทธิ์ให้เจอตาไม่ห้อยให้เจอตาเตี้ยๆแล้วเอามัาแขวนคอ